คำเตือน mod นี้เป็น mod ที่เกี่ยวกับระบบการเล่นนะคะ เมื่อมีการอัปเดตตัวเกม โปรดตรวจสอบ mod นี้ด้วยว่าได้มีการอัปเดตให้ทันสมัยตามตัวเกมหรือไม่ หากไม่มีการอัปเดตมาเป็นเวลานานและตัวเกมมีปัญหา โปรดนำ mod นี้ออกก่อน จนกว่าผู้สร้างจะมีการอัปเดต แล้วจึงค่อยโหลดเวอร์ชันที่อัปเดตแล้วมาลง โปรดใช้งานด้วยความระมัดระวังนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากส้มๆ บ่อน้ำนี้
Kisamoa Barikizakini Kisamoa
นี่
Yo.
นี่ นี่อ่ะ
Benubi Makers. Zori Hika. Obertum Bunkus.
เนี่ย แม่มดลายคาถานะคะ โอ้ยอย่างชอบอ่ะ อาเทน้ำนิดนึง อันนี้คือเป็นการฝึกฝนนะคะ ปรุงยา
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah.
อ่ะ
Bonza Dornius. Zipius.
โอ้ยเท่อะ
Pfefferi. Flufius.
Channel by ส้มส้ม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ส้มๆนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่กันกับ Mod Expanded Mermaid นะคะ เมื่อวานพาไปทำความรู้จักกับ แอเรียลนางเงือกน้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นคิวของเออร์ซูล่านะคะ แม่มดแห่งท้องทะเลนั่นเอง ก็แน่นอนค่ะว่า mod นี้นอกจากมีนางเงือกแล้วนะคะ ก็ยังมีแม่มดแห่งท้องทะเลอีก วันนี้ส้มก็จะพาไปดูนะคะ การกลายร่างเป็นแม่มดแห่งท้องทะเล ซึ่งการเป็นแม่มดแห่งท้องทะเลเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็เป็นได้ คือมันจะต้องผ่านการทำพิธีกรรมต่างๆนะคะ อ่า แล้วก็มาพาชมตัวละครก่อนเลยนะคะ เออร์ซูล่า ที่มีแรงบันดาลดัดแรงบันดาลใจจากเออร์ซูล่าใน Little Mermaid นะคะ ก็ชุดแรกก็จะเป็นชุดเอ่อประจำวันนะคะ ใส่ไว้ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง ชุดที่สามนะคะ แล้วก็เอ่อชุดออกงานนะคะ ก็จะเน้นเป็นโทนสีม่วง สีดำประมาณนี้นะคะ อันนี้ชุดออกกำลังกาย ชุดนอนนะคะ ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง แล้วก็ชุดไปงานเลี้ยงนะคะ แล้วก็ชุดว่ายน้ำ แซบแซบสีดำนะคะ ชุดหน้าร้อน แล้วก็ชุดหน้าหนาวจริงๆ ตอนแรกตอนสร้าง เอ่อ ซิมตัวเนี้ย ทีแรกตั้งใจสร้างแอเรียล แต่ว่าสร้างไปสร้างมาหน้าตาคือ กลายเป็นแบบเขาหน้าเฉียวเฉียวไง หน้าเฉียวเฉียวคมคมอ่ะ ก็เลยแบบ เออ ให้เป็นเออร์ซูล่าดีกว่า ก็จะมี เออปณิธานแบบ เออ หลายๆหน่อยนะคะ หัวโจก จอมป่วนนิดนึง แล้วก็จะมีความใจร้ายอะไรประมาณนี้นะคะ ตามภาษาแม่มดนะ อ่า แล้วก็ร่างนางเงือกนะคะ ก็จะเป็นร่างนี้เลย อลังการนะ แบบดำม่วงนะคะ นี่ โอเค เสร็จแล้วเราไปที่หน้า เอ่อ เนื้อหาของการเล่นกันดีกว่า และนี่ก็คือบ้านของ เออร์ซูล่านะคะ <laughs> เป็นกระท่อม เหมือนกระท่อม mermaid กระท่อม mermaid อะ กระท่อมเล็กๆ กระท่อมน้อยๆนะคะ ที่ เออ เขาเรียกว่าอะไร เป็นบ้านที่เน้นมีแต่ไม่เน้นอยู่ ทำไมถึงเน้นมีแต่ไม่เน้นอยู่ จะให้ดูค่ะ เพราะว่าในบ้านคือแบบเอากับ อันนี้คือเอากำแพงลงแล้วนะ เอากำแพงลงแล้วเราก็ไม่สามารถเห็นในบ้าน คือจะต้องดูมุมกล้องแบบนี้เท่านั้นนะ <laughs> ถึงจะเห็นในบ้านได้นะคะ โดย เออ ก็จะมีโต๊ะกินข้าวนะคะ มีตรงที่ทำอาหาร แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ เออ เป็นโซนอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่คือต้องมองแบบ เออ ต้องเข้ามุมมองแบบนี้ ต้องเข้าแบบนี้นะ อ่ะ ก็จะเห็นแบบนี้นะคะ คือเหมือนแบบ เอาง่ายๆคือเหมือนอยู่ใต้ทะเลประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเป็นใต้ทะเลที่อยู่บนบกนะ ก็จะมีนู่นนี่นั่น แล้วก็สิ่งหนึ่งนะคะที่สำคัญกับ เอ่อ แม่มดแห่งท้องทะเลอย่างหนึ่งเลยก็คือ อ่างปรุงน้ำยา อ่างปรุงยานะคะ ของแม่มดแห่งท้องทะเลนะ เดี๋ยวเราจะเอาออกมาวางก่อน นี่เป็นอ่างแบบนี้นะคะ เอาวางแบบตรงนี้เลย เลือกสีได้ด้วย เอาแบบเลือกสีแบบดำๆ เฮ้ยมันก็ไม่สีไม่เข้ากับกระท่อมอ่ะ นี่ สิ่งนี้นะคะก็คือ เอ่อ เป็นอ่าง อ่างน้ำของแม่มดแห่งท้องทะเลนะ ผู้ใช้เวททุกคนในท้องทะเลต่างปรารถนาอ่าง เพื่อต้มน้ำยาใสๆ สร้างสัญญาที่น่าจูงใจและใช้เวทมนต์ทางน้ำแบบไม่มีสิ้นสุด แค่อย่าดำดิ่งจนเกินไป เพราะคุณไม่มีทางรู้ว่าอะไรซ่อนอยู่ก้นอ่าง มันมีความเหมือนแบบอ่างเพนซิปเลยเนาะ <laughs> มีความเหมือนแบบอ่างแบบเพนซิปของเออในแฮร์รี่พอตเตอร์เลย อ่ะเราก็สำรวจอ่างก่อนเลยนะคะ แน่นอนว่าทำอะไรตอนนี้ไม่ได้หรอก เพราะว่ามันอยู่ในช่วงเวลากลางวัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ เป็นอ่างที่เออรู้สึกว่าจะมีแค่แม่มดแหละที่ทำได้ใช้งานได้นะคะ นี่ก็จะขึ้นมาบอกเลยว่ามูน โกนะคะ พระจันทร์สีทอง แปลกอย่างไรมองเห็นชัดเจน แสงจันทร์ส่องสะท้อนในอ่างน้ำนี้มีกลิ่นไอของทะเลน้ำกระเพื่อมฉันน้ำกระเพื่อมฉันใด เธอได้ยินเสียงเพลงอันแผ่วเบาฉันนั้น เหมือนเพิงเก่ากลางทะเลมีบางอย่างกระซิบบอกเธอว่าการร้องเพลงเหนืออ่างน้ำนี้ในเอ่อช่วงที่พระจันทร์อยู่เหนือศีรษะอาจมีบางสิ่งที่มหัศจรรย์เกิดขึ้นได้นะ อ่ะโอเค เดี๋ยวค่อยดูตอนกลางคืนแล้วกันนะคะ อย่างแรกเลยคือต้องให้ ว่ายน้ำอะจนถึง ในระดับที่สามก่อนว่ายน้ำ อ่ะ Search Ambergris นะคะ คือใช้ทักษะพยายามใช้ทักษะว่ายน้ำ เพราะว่าจะได้ถึงในระดับที่สามซึ่งจะได้ดีฟได้เอา คุยกันแป๊บเดียว ฟึบ นี่อ่ะ เขาหางสวยมากเลยนะ ก็แบบ คือเอลซูล่าใน The Little Mermaid อ่ะ เขาก็จะมีหาง เขาเป็นปลาหมึกใช่ไหม หรือเป็นแบบคาเคนไง แต่ว่าด้วยความที่อันนี้คือมีแค่นางเงือกนะ เราก็ทำแบบหางให้อลังการนิดนึงนะคะ มีความแบบโทนแบบ dark dark อะไรประมาณนี้นะ เราต้องการทักษะ นี่ เนี่ยทักษะขึ้นเร็วมากเลยนะ แค่แค่ว่ายน้ำอ่ะ โอเค อ่ะ ถึงระดับที่สามแล้วนะคะ ใช้แบบเวลาไวมากนะ ไม่รู้ว่าด้วยความที่เป็นนางเงือกหรือเปล่าทักษะแบบออกกำลังกายนี่คือไป ขึ้นไวมากเลยนะคะ เราจะได้ดีฟนะ ได้ดีฟเพื่ออะไร เพื่อ หา ตำราลึกลับนะคะ ที่จะเป็นตำราที่จะบ่งบอกได้ว่า เออเราจะสามารถเป็นแม่มดแห่งท้องทะเลได้อย่างไร นี่ก็คือได้เออค่าประสบการณ์นางเงือกมาแล้วนะคะ ดำไปสองรอบแล้วนะคะ ก็ยังไม่เจอตำรา คือค่อนข้างหายากจริงๆค่ะ ดำไปสองรอบนะคะ ได้เป็นเออตัวหัวหน่อสาหร่ายอาราเลียทั้งสองรอบเลย แต่ว่าตอนนี้คือ เป็นเวลากลางคืนแล้ว อาจารย์อยู่ไหนอะ อาจารย์ตรงศีรษะอะอ่า ถ้าอะไร <laughs> ถ้ากำลังจะจ้วงน้ำนะคะ อาจารย์อยู่ตรงศีรษะแล้วนี่เราก็ลอง เออร้องเพลง คาถาของโพไซดอนดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่อ่างนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไม่แน่ใจ คือก่อนหน้านี้เป็นเวอร์ชั่นที่ก่อนหน้าคือจะต้องแบบมีตำรา มีตำราก่อน ตำราลึกลับนะคะ ถึงจะแบบ เออ รู้วิธีการในการเป็นแม่มดแห่งท้องทะเล แต่ว่าไม่แน่ใจว่าผ่าน บ่อน้ำนี้
Samoa, Bariki Zakini, Kisamoa.
นี่ ปรึงเกิดอะไรขึ้นไหม ร้องเพลงเรียบร้อยนะคะ นี่ อ๋อ ได้
Mm-hmm. Mm-hmm.
ไม่ ไม่ต้องใช้ตำราก็ได้นะคะ ก็อันนี้ก็คือขึ้นเป็น เอ่อ เป็นแม่มดแห่งท้องทะเลแล้ว ก็คือร้องเพลงในอ่างก็ได้ <laughs> หรือว่า จริงๆคือเหมือนประมาณว่าถ้าผ่านการอ่านตำราค่ะ เขาก็จะ เอ่อ มีการบอกว่าให้ร้องเพลงเหนือน้ำตอนร้องเพลงสรรเสริญโพไซดอนเหนือน้ำนะคะ ตอนช่วงนี่แหละ พระจันทร์ตรงหัวนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเขามีอ่างไง เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่อัปเกรดแล้วมีอ่าง ก็คือสามารถกลายร่างได้ที่ เอ่อ
Grainza.
ที่นี่เลยนะคะ
Just
โดย
Roble.
ซีวินะคะ
Ugh.
เขาก็บอกว่าแม่มดแห่งท้องทะเล อ่า ได้รับพลังพิเศษนะคะ เออร์ซูล่าเนี่ยได้รับพลังพิเศษ จากเทพเจ้าแห่งท้องทะเล กลายเป็นแม่มดแห่งท้องทะเลที่ทรงพลังเธอสามารถร่ายเวทมนต์และทำพิธีกรรมได้จากคัมภีร์ของโพไซดอนโบราณ เธอยังสามารถใช้พลังของเธอเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นได้ เพื่อแลกกับสิ่งตอบแทน อ๋อ แต่มันก็ยังต้องมีตำรานะ เพื่อแบบเอาไว้เรียนรู้คาถาต่างๆ ต้อง ต้องมีตำรานะคะ อันนี้คือเหมือนจะเป็นแค่เริ่มต้น ต้องมีตำราด้วย ตำราลึกลับที่บอกไป ไม่งั้นเราจะไม่สามารถเลื่อนขั้นระดับได้นะคะ อ่ะ อันนี้ เขาบอกว่า เอ่อ เออร์ซูล่าได้เรียนรู้ทักษะเวทมนต์แห่งท้องทะเล ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเป็นแม่มดที่ทรงพลังแห่งท้องทะเลอย่างแท้จริง ศึกษาข้อมูลได้จากคัมภีร์โพไซดอน ไม่ว่าจะเป็นการปรุงยาที่อ่างต้มยาของแม่มดแห่งท้องทะเล และการใช้เวทมนต์ต่างๆเพื่อพัฒนาทักษะลึกลับนี้ หากฝึกฝนจนแข็งแกร่งจะมีพลังต่อสู้ที่แข็ง กล้าราวกับเทพโพไซดอน นั่นเองนะคะ นี่เราจะมีทักษะตรงนี้เพิ่มขึ้นมา อันนั้น อัน อันที่เล่นไปเมื่อวานที่เล่นผ่านแอเรียล อันนั้นคือทักษะตำนานนางเงือกนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกทักษะหนึ่งก็คือเป็นทักษะ เอ่อ เวทมนต์แห่งท้องทะเลนะคะ อืม ก็คืออันนี้เลย โดยเขาบอกไว้ว่า เอ่อ ที่มีความใกล้ชิด กับมหาสมุทรและสามารถใช้เวทมนต์อันทรงพลังของโพไซดอน จะเรียนรู้คาถาและพิธีกรรมได้ เอ่อ ตั้งแต่ระดับพื้นฐานไปจนถึงระดับสูงเมื่อคุณพัฒนาทักษะนี้ คุณจะสามารถเรียนรู้และปลดล็อกคาถาต่างๆได้ในบางครั้งก็สามารถเรียกเก็บค่าตอบแทนจากความสามารถพิเศษนี้ได้ด้วยนะ อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา จะต้องมีนะคะ ก็คือตำราโพไซดอน ซึ่งยังทำไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือ เอ่อ มันจะมีการคาถาสำหรับ เอ่อ ที่ใช้นะคะ ก็จะมี เอ่อ อันนี้คือปรุง ฝึกฝนการปรุงยานะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่ง มูนไนท์ นี่คือทำอะไรเอ่ย เอ่อ เดี๋ยวเราลองฝึกฝนการปรุงยาก่อน ชอบแบบฟังก์ชันการใช้อ่างมากเลย จะต้อง จะต้องนอนหรือยัง อันนี้ก็คือแตกต่างจากนางเงือกปกตินะคะ แม่มดแห่งท้องทะเลเนี่ยเขาก็จะมีแถบ energy ใหม่ขึ้นมานะคะ ซึ่งเป็นพลังงานน้ำขึ้นน้ำลง อันนี้คือเขาดีไซน์ให้คล้ายๆกับพลังของมนุษย์หมาป่านะ ที่มีแถบดัมเพจตรงนี้นะคะ แต่นี้ก็จะคือเป็น คือเมื่อมีการใช้คาถาเวทมนต์ต่างๆ พลังงานตรงนี้ก็จะลดลง แล้วก็คือจำเป็นจะต้องแบบ
Benarla.
มีการฟื้นพลังด้วย
Kukio.
นี่ นี่อ่ะ
Benubi Makus. Zori Hika. Obertum Bunkus.
เนี่ย แม่มดไล่คาถานะคะ โอ้ยอย่างชอบอ่ะ อาเทน้ำนิดนึง อันนี้คือเป็นการฝึกฝนนะคะ ปรุงยา
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah. Bonza Dornius. Zipius.
โอ้ยเท่อะ
Pfeffer. Fufius. Ah.
ใส่ส่วนผสม
Yala Sobertuo.
นี่ก็จะเป็นการฝึกฝนทักษะไอ้นี่ไปด้วยนะคะ ทักษะเวทมนต์แห่งท้องทะเล
Huh. Ah.
ใส่อะไรอ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเป็นปลานีโม่กับ
Kukio.
เอ่อ
Makus Kukio
ปลาตัวสีฟ้าๆเพื่อนนีโม่ อ่ะชื่ออะไรนะ
Omza Jet. Obertum Bunkus. Ah.
อันนี้สาหร่ายกับอะไรสักอย่างหนึ่ง
Isubio. Dornius Hika.
เนี่ย เท่อ่ะ อุ๊ย เป็นแม่มด เป็นแม่มดดีกว่า
Ah.
เป็นแม่มดแห่งท้องทะเลนะคะ เหนือจากนางเงือกก็คือแม่มดแห่งท้องทะเลเนี่ยแหละ
Benubi Makus. Zori Hika.
Huh.
นั่นไง
Hmm. Huh.
ดอลล่าหรือดอลลี่
Uh, Soberturn Bonkus Jess.
ดอลล่า <laughs> ใช่ไหมที่เป็นที่อยู่ในนีโม่อะ
Bonkus Leffy.
น้องเอาปลาการ์ตูนมาเป็นส่วนผสมในการทำยาด้วยหรอ
Makus Kukio Omza Jess. Chibedu Zippius. Ah. Hmm. Huh.
ได้ไหม ได้ยัง
Ah.
เด้ง
Albertum Bunkus. Ah. Hmm. Ooh.
<laughs> แต่ควรจะเปลี่ยนชุดหน่อยนะ
Easy.
อันนี้คือแบบ
Dornius Hika.
<laughs> แม่มดใส่ชุดชาแนล
Omza Dornius.
แม่มดไฮโซนะคะ เออร์ซูล่าเป็นแม่มดไฮโซนะ
Benubi
ใส่ชาแนลชุดว่ายน้ำชาแนลด้วย
Zori Hika. Ah.
เรียบร้อยยังอ่ะ
Ah.
อ๋อเขาก็จะฝึกไปจนกว่าจะเต็มใช่ไหม
Bunkus Leffy. Huh.
นี่ไง หนาวเหรอ โอ้ยนี่ไงเรียนรู้สูตรน้ำยานะคะ ได้เรียนรู้สูตรน้ำยา นี่เป็นอะไรอ่ะ เป็นน้ำยา ไฮเดรชั่นเหรอ โซลูชัน นี่ แล้วเขาก็จะมี อ๋อ มันจะมีบอกเป็นแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วเขาก็จะบอกด้วยว่าจะปรุงได้เนี่ย ต้องมีสาหร่าย อะไรก็ได้ ชนิดไหนก็ได้นะคะ สอง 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 สองอัน แล้วก็ขวดน้ำทะเล ถึงจะปรุงได้นะคะ มีความโกงอะอย่างหนึ่งเลยก็คือ เขาเรียกว่า จริงๆคือถ้า ถ้าเลื่อนระดับเนี่ย แม่มดแห่งท้องทะเลอะ เขาจะสามารถเสกส่วนผสมเองได้ด้วยนะ เหนือสิ่งอื่นใดเอาละ ไปดำหา <laughs> ไปดำหาตำราโพไซดอนดีกว่า ต้องเออจะหาโพเออตำราโพไซดอนเจอได้นี่ก็คือคัมภีร์แห่งโพไซดอนนะคะ เจอได้ก็คือจะต้องไดดีฟดำน้ำลึกเท่านั้น เราก็พยายามที่จะดำแล้วนะ หลายรอบแล้ว แต่มันไม่เจอจริงๆอะ <laughs> บอกแล้วว่ามันคือแบบมันยากไง แต่ว่าแบบเรามีวิธีลัดมาบอกแหละ <laughs> เรามีวิธีลัดมาบอกแหละ โดยการ เออ ก่อนอื่นนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบท้าทาย challenge ตัวเองนะ ก็อย่าทำตามนี้นะ อันนี้คือแบบเพื่อความรวดเร็วนะคะ อยากจะรีวิวไง แล้วก็ใส่สูตรครอบจักรวาล นะคะ testing ปึ๊บ เสร็จแล้ว เราก็นี่
Ooh, Yamala.
โกงค่าตัว มอด mermaid นะคะเขาก็จะมีแบบให้โกงให้เลือกหลายอันนะ
Mm-hmm. Mm-hmm.
แต่เราจะเอาแค่เออ เอาแค่ตำราโพไซดอนนะ โพไซดอนกรีมัว มีไหม ตึงไม่มีหรอ Select Perk Disable Give นี่ไง เออ Give โพไซดอนกีมัวนะคะ ฟึ่งนี่ <laughs> เราก็จะมีขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ในระดับที่หนึ่งนะคะ เออคาถาที่เราจะเรียนได้เนี่ยก็คือจะมีเพิ่มให้ตามที่สมมุติว่าเราอัพเลเวลหนึ่งเขาก็จะมีคาถาใหม่ๆเพิ่มให้เราเรียนนะคะ อันนี้ก็คือการอ่าน อ่านก็จะแบบมีพวกคำแนะนำเทคนิคต่างๆนะคะ ที่จะเป็นเกี่ยวกับการเป็นแม่มดแห่งท้องทะเลนะคะ ว่าความสามารถของแม่มดแห่งท้องทะเลเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็เอออันนี้ก็คือเรียนเออเรียนรู้คาถาใหม่นะคะ ก็อันนี้นะ เราก็จะทำการอ่าน อ่านก่อนเลยอย่างแรกนะคะ
Bonnie. Uh, Zimze.
ก็ขึ้นก่อนมา ก็ขึ้นมาก่อนได้ปะล่ะ
Oh, yeah. Uh, Dabus.
ก็ขึ้นมาก่อนได้ไหมล่ะ บอกแล้วมีบ้านที่แบบไม่ได้เน้น เน้นมีแต่ไม่เน้นใช้นะ เตียงก็ไม่มี เพราะว่าเป็นกระท่อมที่ดีไซน์มาสำหรับนางเงือกโดยเฉพาะไง นางเงือกเขานอนที่ทะเลก็ได้ เขาไม่จำเป็นต้องนอนที่เตียงนะคะ ปึ๊บ นี่นั่งอ่านตรงนี้แล้วกัน เนี่ย โอ้โห คือเป็นโต๊ะแบบ เขาเข้าใจเอาโต๊ะเออที่ของภาค Snowy Escape นะคะ มาดีไซน์เป็นแบบโต๊ะหินนั่งกับพื้น
Ugh. Whoa.
แสดงความเบื่อหรือง่วงหรือยังไง ใครบอกที
Ah!
อ่านตำราแล้วมีความ เออ ทำไมอ่านตำราแล้วมีอารมณ์ไม่นี่ล่ะ หัวเราะแบบหลุดโลกมากอะ นี่ได้ระดับที่สองของ เออเวทมนต์แห่งท้องทะเลแล้วนะ อ่านไปจ้ะ อ่านไปเรื่อยๆ
Oh, Malasnifa. Verobi Eva? Huh.
มีเสียงแบบน้ำตกด้วยนะ อืม เป็นการอ่านเพื่อไอ้นี่ด้วยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ เออ เรียนรู้คาถาเยอะมาก แล้วก็ <laughs> Love Everlasting มีคาถาเกี่ยวกับความรักแน่ๆ อันนี้นะคะ แล้วก็เคลพี่ แปลงร่างเป็นเคลพี่นะ
Ooh. Ugh.
มันก็จะเป็นภาษาแปลกๆที่มันเหมือนแบบเป็นภาษาเวทมนต์อะไรประมาณนี้นะคะ อ่านอย่างตั้งใจ นี่ตรงนี้นะคะ ตรงพัมบ๊อบนะ ปกติถ้าเป็นนางเงือกเนี่ยก็คือเขาจะเป็นแบบเป็นเอ่อแค่คลื่นน้ำนะ แต่ถ้าเป็นแม่มดแห่งท้องทะเลอะตรงพัมบ๊อบตรงนี้เป็นแบบมีความเก๋มีความแปลกกว่าด้วยนะคะ ให้รู้ว่ามีปลาไหลสองตัว แล้วก็มีเปลือกหอยอะที่เหมือนแบบเป็นเปลือกหอยที่เป็นสร้อยคอของเออร์ซูล่าเฮ้ยเขาแบบมีความเชื่อมโยงกับ The Little Mermaid นะ คือน่าจะแบบมีแรงบันดาลใจแบบจากเนื้อเรื่องของ Little Mermaid แหละ
Just Grobel. Ugh.
อย่างเนี้ยเห็นไหม ส้มก็ใส่สร้อยคอเปลือกหอยให้น้องด้วยนะ อันเนี้ยก็จะเป็นสร้อยที่คาดว่าผู้สร้างก็จะน่าจะมีเอ่อแรงบันดาลใจมาจากสร้อยคอของเออร์ซูล่านั่นแหละ เพราะชื่อเพราะชื่อไอเทม ชื่อสร้อยอันเนี้ยที่เขาตั้งชื่อไฟล์ค่ะ มันก็เป็นเออร์ซูล่าแหละ เห็นไหมอุตส่าห์ไปหามานะ อุตส่าห์ไปหามาได้อะถึงระดับที่สองแล้วนะ วันนี้ก็คงต้องขอจบคลิปไว้เร็วนิดนึงนะคะ ก็แค่แบบพาเออร์ซูล่ามาเปิดตัวนิดนึงนะคะ แล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ขั้นพื้นฐานของการเป็นแม่มดแห่งท้องทะเล แล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อกัน part หน้านะคะ เพราะว่า part หนึ่งอะทำเวลายาวไปมากนะทำคลิปไปห้าสิบกว่านาทีนะคะ ก็เลยแบบอยากให้ดูแบบสั้นๆกันบ้างนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ส้มด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้ subscribe ก็
Mm-hmm.
subscribe ให้ส้มด้วยนะ
Mm-hmm.
สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
Samaza, but no bay.